Apache ก่อนกดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาติดตั้งตามปกติ ถ้ามันขึ้นรูปไม่สามารถหา Java เจอก็เข้าลิงก์ที่มันบอกตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดอันนี้ แล้วก็ใช้ได้แรกพอเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็กดไฟล์ กด New Project เสร็จแล้วก็กด Java with Maven แล้วก็ Java Application แล้วก็กด Next แล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้กดเข้ามาที่ ตรงนี้ Source Package แล้วก็กดคลิกขวา แล้วกด New JFrame Form พอกดแล้วก็จะได้หน้าเป็นแบบนี้ เป็นหน้าเปล่า จากนั้นเราก็ลากอุปกรณ์มาใส่พวก menu bar อันนี้คือ menu bar อันนี้คือ JLabel ก็เอามาจาก Label ที่อยู่ฝั่งนี้ แล้วอันนี้ก็คือ button ก็เอา button มาใส่ แล้วถ้าเราอยากให้ button มันสามารถคลิกได้ เราก็ต้องมากดที่ event แล้วก็กด action อันเนี้ย พอกดเสร็จเรียบร้อย มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นชื่อตามที่เรากดอันนั้นเลย เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือตั้ง ถ้า button 1ตอนแรกเท่ากับ Thai แล้วก็เซตให้มันเป็นสวัสดีชาวโลก แล้วก็ set button ให้มันเปลี่ยนจาก Thai เป็นอังกฤษ จากนั้น ถ้ากดอีกรอบนึง ก็เซตให้มันเป็น Hello เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยน button เป็น Thai ก็จะได้แบบนี้ นี่ กด Thai ต่อมาถ้าอยากจะเปลี่ยน background ใช่ไหม ก็คือเป็นปุ่มอันนี้ ขั้นแรกเราก็ต้องมาใส่ import ตรงนี้ก่อน import java awt color เสร็จแล้วปุ่ม button นี้มันชื่อว่า button 2 เราก็มาดูที่ button 2 นี่ แล้วก็ตั้งให้ jPanel 1 set background color เป็นสีชมพู ก่อนที่เราจะใส่ทุกอย่างอะเราจะใส่ jPanel ครอบใหญ่ทั้งหมดก่อน เราถึงตั้งเป็นว่า set jPanel ให้เปลี่ยน background เป็นสีชมพู ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ไม่ได้ตั้งให้มันเปลี่ยนกลับก็เลยกดไม่ได้